สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกหิน stoneblock ในตอนที่ 2 กันต่อนะคะ ก็จะมีอะไรที่เรานะคะเอาชีวิตรอดกันต่อบ้างถ้าอย่างนั้นเราไปลองกันต่อเลยจ้า เฮ้ยไอ้มนุษย์หินฟิสโตน
เฮ้ย <laughs> มาว่าเขาตัวเองอะไรก็ไม่มนุษย์หินเหมือนกันนะดูสิหาทางออกยังออกไม่ได้เลยเนี่ย
มันนี่อะไรไดโนเสาร์เหรอ
นี่เรากำลังเอาหนอนไปย่างเหรอ
หนอนใบชาเขียว
<laughs> น่ากลัวจุง
มันอยากช่วยเราล่อนแร่
โอ้ยไม่ต้องมาช่วยหรอกไปอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวมันตายใช่ไหมยิ่งหายากๆอยู่ โอเค ตอนนี้นะเรามาผลิต gravel กันก่อนดีกว่า เพราะว่าเราต้องการจะล่อนแร่กันต่อนะคะ
ใช่เลยเพราะตอนนี้เราต่อหินไปเยอะมากเลยดูสิถ้ำของเรากลวงเลย
เราต้องตอกแบบนี้นี่
เอาเลยรัวๆมาช่วยกันวางเลยเฮ้ยฮึบฮึบ
เอ้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าอุตสาหกรรมในครัวเรือน
เฮ้ยอ้อมเคยดูคลิปคนญี่ปุ่นทำขนมเปล่าที่เขาจะมีคนนึงกับแป้งแล้วคนนึงเอาค้อนทุบเนี่ยท่าเดียวกันเลย
อ๋อ ขนมโมจิอะเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วนั่นแหละอุ้ยอยากกินจุงเมื่อไหร่จะได้ไปนะเนี่ย
เฮ้ยถ้าเกิดพลาดนี่ว่าทุบนิ้วกันเลยนะ
อย่าทุบใส่มือพี่เคนนะ
เฮ้ยเขาต้องมีความชำนาญ
โอ้ยน่าทำให้เหลือนะมือพี่เคนเนี่ย
อันนี้จงใจจะทุบมือนะ
<laughs> เดี๋ยวกัน
เราต้องการ gravel อย่างเยอะ พอแล้วพี่เคน เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
โอเคโอเคอันนี้อันที่เหลือไป
เดี๋ยวเราลองไปร่อนกันดูก่อนเนาะว่าเราแบบว่าจะโชคดีได้ diamond มั้งหรือเปล่านะคะ
3กองต้องได้มาแล้วนะ
อันน่ะมันต้องมีบ้างแหละอุ้ยได้มาแล้ว
เฮ้ย <laughs> อะไรอะไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้เศษแร่ diamond มาแล้ว
โอ้ว้าวใช้แต้มบุญหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยมันต้องได้อีกดี มันจะได้แค่นั้นได้ไง มี copper ด้วยเนาะ
ว้าวสุดยอด
ยังไม่แน่ใจนะคะว่า copper เนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะ
เฮ้ยต้องลองต้องลอง
ไม่เป็นไรเราร่อนกันต่อดีกว่า
อ้อมขอเด็ดๆหน่อยขอเด็ดๆหน่อย
ร่อนกันรัวๆไปเขามีผู้ช่วยแล้วเห็นปะ
ไม่เอาไอ้ตัวนั้นน่ะดึกดื้อดึกดื้อไอ้
เจ้าหนอนใบชาเขียว
มันไม่กัดมือน่ะ
สวัสดีชาวโลก ฉันก็คือหนอนใบชาเขียวจะมาครองโลก
เฮ้ยอ่านแล้ว
เฮ้ยพี่เคนได้ diamond มาเพิ่มแล้วว่ะ
อุ้ย2 เม็ดแล้ว2 เม็ดแล้ว
ยังไม่พอ
อุ้ย3 เม็ดแล้วเหรอ
เราต้องการอย่างต่ำนะคะ ชนิดละประมาณ4เม็ดด้วยกันค่ะเพราะว่ามันต้องเอาเข้าไป
โอ้ยอีกอันนึง
craft เพิ่มเติมอีกเนาะ
โอ้ยจะได้ไหมวันนี้
เฮ้ย ของมันต้องมี นั่นไงได้แล้ว
ว้าว4 แล้ว
ได้ครบ4เลยพี่เคน แล้วก็เอาเข้าไป craft ได้
ลัคกี้ ต่อไปนี้ไม่ต้องเปิดกาชาเดือนหนึ่งแล้วอ้อม
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> บุญน่าจะหมดแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย ยังไม่หมด
เอาเลยเอาเลย
ยังได้อยู่เรื่อยๆ
เฮ้ยอะไรคือเขียวอ่ะ
เฮ้ย emerald
หาจริงดิมีเอมเมอรัลด์ด้วยเหรอ
น่าจะเป็นเศษแร่ emerald อะ
โอ้โหว้าวดูสิมาเป็นไข่เลย
แต่ว่าถ้าทางมันจะหายากกว่า diamond อีกนะ emerald อะดูดิ ไม่ค่อยจะออกเลยอะ
โอ้ นี่ขนาดหายากนะมาทีละ2 อันเลยเหรอ
ใช่ แต่ว่าเราต้องเสียหินไปอีกเยอะเลยนะ
ไม่เป็นไรน่าดูดิเราตัวเรามีหินให้ต่อยันโลกหน้าเลยนะเนี่ย
แต่ที่แน่ๆอะไรเยอะปะ
อะไรเหรอ
flint ไง
<laughs> น่าดีนะจะไปทำอะไรเยอะแยะเนี่ย
ยังไม่รู้เลยว่า flint ไปทำอะไรได้อีกอะแต่ว่ารู้แต่ว่ามันเยอะมากเลยอะฟินอะ
พี่เคนรู้แล้วล่ะมาเปิดร้านไฟแช็กขายกันดีกว่า
มันเกลือมากเลยพี่เคน แต่ว่ามันก็พอจะได้ล่าเหล็กมาบ้างแล้วนะ
หาถ้างั้นเรามาเริ่มคราฟต่อจากอะไรดีอะ
ก่อนอื่นนี่เลยต้องทำเตาเผากันก่อนเลย ของมันต้องมี เอาวางไว้ตรงนี้นี่แหละ ฟืบนี่วางไว้แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องมา craft ของกันก่อนเนาะ เราต้องเอาแร่นะคะ ที่เป็นเศษเนี่ยเอาเข้ามา craft แบบนี้ค่ะ ต้องใช้ประมาณอย่างละ4ชิ้นด้วยกันนะคะ ถึงจะได้ต่อ1บล็อกเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็น iron gravel ค่ะ
โอ้ว้าวสุดยอด
เฮ้ยไม่ใช่หินนะเนี่ยมันเป็น gravel เนี่ยเอ้ยมันมีเศษโคมด้วยพี่เคน
อ๋ออย่างนี้แปลว่าเรามีโคใช้แล้วด้วยดิ
ใช่ เราจะมี torch แล้ว
โอ้ยสุดยอด
แล้วก็เดี๋ยวเราลองเอา copper นะคะ เข้าไป craft แบบนี้ค่ะ เราจะได้เป็น copper gravel มานะคะ โอเคเก็บไว้ก่อนเนาะ
มี copper ด้วย
ไอ้ copper นี่ไม่รู้ไว้ทำอะไรไม่แน่ใจนะ เก็บไว้ก่อน แล้วก็มี diamond gravel ค่ะ
ว้าวสุดยอด
ได้มาแค่เม็ดเดียวเองกระจึงเดียวเอง
ทุกอย่างเป็น gravel หมดเลยเนาะ
ใช่ทุกอย่างมันแบบว่าเป็นเนื้อ gravel หมดเลยอะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเศษ coal นะคะ มา craft เป็น coal นะคะ ก้อนใหญ่กันดีกว่าค่ะ เอาล่ะได้ coal มาละเดี๋ยวต้องทำ torch กันแล้วเนาะเพราะว่าเริ่มมืดแล้วนะคะ
น่าดิพระถ้ำของเราเริ่มกว้างแล้วเดี๋ยว monster มางานงอกเลยนะเนี่ย
เราก็เริ่มขยายพื้นที่ทำออกไปแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะ เอาเหล็กนะคะ เข้าไปเผากันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราต้องการแท่งเหล็กนะคะ มาผลิตของต่อค่ะ
ใช้ stick เผาก็พอเนาะ
ใช่เขาว่าประหยัดไว้ก่อนดีกว่านะ เพราะว่าไม้หายากนะคะ ตอนนี้ต้นไม้ไม่โตเลยเนาะ
ตั้งดิ bone meal ก็กำลังจะหมดแล้วเนี่ย
ใช่ไม่เป็นไรเรามี torch แล้ว ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เหล็กแท่งมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอสักประมาณ3แท่งด้วยกันนะคะ ก็เพราะว่า quest นะคะเขาให้เราเนี่ยต้องการ craft ถังน้ำเนาะ
ฮะเอากระแป๋งไปทำไมอ่ะ
อันน่ะก็ต้องไปตักน้ำดิ
อ๋อเอาน้ำจากไหนอยู่ดิซ้ายขวาหน้าหลังมีแต่หินเนี่ย
เฮ้ยมันมีถังไม้ผลิตน้ำเชื่อเขาดิ
ฮะจริงเหรอ
มีก็ใน quest น่ะเขาบอกไว้ให้เราทำ
ไหนดูดีดูดีหมอปะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวเขาต้องดูตำราก่อน <laughs> เฮ้ยมันต้องดูตำราก่อนเปิดโพยก่อนจำไม่ได้แล้ว
<laughs> เปิดโพยกันเนาะ
<laughs> แล้วก็ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราปลูกต้นไม้กันก่อนเนาะเพราะว่าเราต้องการไม้เพิ่มเติมนะคะโอเคเราจะต้องประหยัด bone meal ไว้ก่อนนะใช่มันต้องใช้ส่วนหนึ่งอะเป็นไม้
โอ้ถังทำจากไม้เหรอ เฮ้ย sapling ไม่ drop เลยอ้าวเฮ้ยแย่แล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เอ้ยมันต้องมีสักต้นดิ
โอ้โหอันสุดท้าย
<laughs> ไม่เป็นไรปลูกไว้ก่อนมันปลูกไว้ทีละต้น
ลุ้นจนเหงื่อออกมือเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรนะได้ต้นนึงก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะ
โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้เมื่อกี้กำเมาส์สั่นเลยอะ
อันนั้นถ้าไม่ได้มันก็ผิดปกติพี่เคมันบั๊กละ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็ craft ไม้กันก่อนดีกว่านะคะแล้วก็นี่เลยค่ะเรา craft แบบนี้นะคะเราจะได้มาเป็นถังสกัดน้ำนะคะ
โอ้ว้าวในดูดีหน้าตาเป็นไงอ่ะ
นี่ไงดูในคู่มือวิกิเขาบอกไว้อย่างนี้
อ๋อต้องใช้ไม้ทำเนาะ
ใช่มันเป็น wooden crucible นะคะโอเคจะตั้งไว้แถวนี้ดีกว่าเนาะเอาเรียงๆกันไปเลยเนาะแบบนี้นะคะเฮ้ยปลดล็อกอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห อ้อมรอพี่เคนนี่มันถังขยะชัดๆเลยเนี่ยหนังสือไป
ไม่ใช่ถังขยะ <laughs> ไม่ใช่พี่เคนในตำราเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถสกัดน้ำออกมาให้เราใช้ได้แต่ว่าเราต้องใช้พุ่มไม้นะคะในการสกัดน้ำค่ะใส่เข้าไปแบบนี้คลิกขวาลงไปเนาะ
โอ้ว้าวเดี๋ยวดูดีมาแล้วดูดิน้ำมาแล้ว
คล้ายๆกับเครื่องคั้นน้ำผลไม้เลยเนาะ
โอ้โหนี่คั้นจากใบนะ
<laughs> เฮ้ยมันคั้นได้จริงๆเหรอพี่เคน
มันจะขมไหมเนี่ยอ้าวมันต้องขมแน่ๆเลยเคยกินน้ำมันบกป่ะ
เอ้ยไม่ใช่แล้วมันคนละอันโอเคเราตักน้ำขึ้นมาได้แล้วเนาะ
ว้าวสุดยอดมาเอาให้พี่เคนเดี๋ยวพี่เคนทำต่อให้
โอเคลองเอาถังเดียวกันก่อนเดี๋ยวฝากพี่เคนทำน้ำต่อนะ
โอเคโอเค
อุ๊ยมันปลดล็อกมันให้ seed เรามาด้วยแสดงว่ามันต้องการให้เราทำฟาร์มนะคะเดี๋ยวเราทำกล่องเก็บของกันดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้ของเริ่มเต็มตัวแล้วล่ะ
ก็เนี่ย quest ต่อไปอ่ะ มันขึ้นว่าให้เราทำขนมปังอะอ้อม
อ๋อใช่ใช่ quest มันบอกว่าให้เราทำขนมปังก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะปลดล็อกของให้ต่อเนาะ
อุ้ยกำลังหิวตาลายเลยเนี่ยอุ้ยนึกว่าต้องกินหนอนซะแล้วอ่ะ
<laughs> หิวแล้วเหรอเขายังไม่หิวเลย
เอาหนอนไปทอดได้ปะ
เอ้ยยาของสำคัญพี่เคนเป็นเพื่อนแล้วนะพี่เคนจะกินเพื่อนเราลงคอเลยเหรอ
มันไม่ใช่เพื่อนพี่เคนพี่เคนไม่มีเพื่อนหน้าตาอย่างนั้นยี่
<laughs> เอ้ยมันเป็นเพื่อนร่วมโลกของเรานะพี่เคน
บูลลี่เลยบูลลี่เลย
<laughs> ในถ้ำนี้มันเป็นเพื่อนตัวแรกของเรากันเลยนะ จริงๆพี่เคนก็เห็นหน้าตาไม่ใช่หรอ
หน้าตามันไม่เห็นเหมือนพี่เคนตรงไหนเลย
เฮ้ย
หน้าเหมือนอ้อมมาแหละ
อันน่าเป็นเพื่อนเราก็แล้วกันเดี๋ยวเขาจะทำฟาร์มแถวนี้ดีไหม
เอาเลยเอาเลยตรงนี้เลยเหรอ
เอาตรงนี้นี่แหละก่อนอื่นต้องทำให้เป็นดินก่อนเนาะจากหินนะคะให้กลายเป็นดินก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องทุบทุบทุบแบบนี้
อือหือทุบกันเยอะๆเลย
ปอกปากปอกปากทุบเข้าไป
จัดไปจัดไปน้ำก็จะได้แล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วตอนนี้มันกลายเป็น gravel อยู่นะเดี๋ยวต้องทุบอีกทีให้กลายเป็นดินนะคะ
อือหือหลายขั้นตอนน่าดูเลยเนี่ย
เอ้ยนั่นแหละมันเป็นกรรมวิธีของเขาพี่เคน
แต่ดีนะดูดิรอบๆตัวเรามีหินเต็มเลยอย่างนี้ก็ทำได้ไม่จำกัดเลยอะดิ
ใช่แต่ว่ายิ่งลึกเข้าไปยิ่งมี monster นะ
ว้าไม่เป็นไรเราส่งหนอนไปสู้นะ
เฮ้ยโดนเหยียบตายดิ
<laughs>
<laughs> โอเคเราได้พื้นที่ดินมาแล้วแล้วก็ใส่น้ำลงไปแบบนี้นะคะ
แล้วก็น้ำก็ได้แล้ว
โอเคตักอีกถังนึงเนาะเอาแค่2ถังก็กันนะ
ทำเป็นน้ำอมตะเลยเนาะ
ใช่โอเคตักตรงนี้วิกตรงนี้แล้วก็มาใส่ตรงนี้
สุดยอด
โอเคแล้วก็เดี๋ยวพรวนดินกันก่อนเนาะโอเคค่ะฟืบฟาบ
เฮ้ยแล้วมันจะโตไหมเนี่ยอ้อมแสงอาทิตย์ก็ไม่เห็นมีเลยอะ
เฮ้ยมันต้องโตดีเดี๋ยวเราปัก torch ไงแล้วก็เดี๋ยวทำรั้วไว้ก่อนเนาะตรงนี้นะคะจะทำแบบว่ากั้นไว้เนาะไม่ให้เราเดินตกน้ำนะคะจะได้ปัก torch ได้ด้วยนะคะจะได้เพิ่มแสงสว่างให้กับฟาร์มของเราเนาะ
โอ้โห how to in one
โอเคแล้วก็ปลูกเลยเนาะเอาล่ะแล้วก็หว่านเมล็ด seed ลงไปค่ะเราต้องการปลูกต้นข้าวนะคะไปทำขนมปังกันค่ะนี่เลยแล้วก็ใส่ bone meal ลงไปค่ะเอาล่ะ bone meal ต้องใช้ประหยัดนิดนึงนะ
ของจะหมดแล้วเนี่ย
โอเคลองทุบดิ
แล้วยังไม่รู้จะหาได้จากไหนเลยเนาะ
ไม่เป็นไรนะของมันต้องมีต่อนะพี่เคน
อีกหน่อยเขาก็ทำฟาร์ม skeleton อ่ะ
<laughs> มันอาจจะปลดล็อกของให้เราก็ได้นะโอเคเราได้แล้วค่ะเราก็เอา wheat นะคะมา craft เป็นขนมปังอุ้ยปลดล็อกอีกแล้ว
เย้ผ่านแล้วเฮ้ยน้องวัว
ถ้าเรา craft ขนมปังได้นะคะมันก็จะ drop นี่เลยเจ้าไก่น้อยกับเจ้าวัวน้อยมาให้อย่างละ1ตัวค่ะ
มีไก่ด้วย
เฮ้ย
ดีจุง
พี่เคเรามีเพื่อนเพิ่มแล้ว
ในที่สุดเราก็ไม่ต้องมีเพื่อนเป็นหนอนแล้ว
ดีใจด้วยนะนายติดคุกหินกับเราแล้ว
โอ้มา <laughs> แล้วจะออกมายังไงเนี่ย
ยังมันมีโลกภายนอกอีกแล้วก็เดี๋ยวเรามา craft รั้วกันดีกว่านะคะเราต้องทำรั้วให้กับไก่แล้วก็วัวของเรานะคะไม่งั้นเนี่ยน้องเดินป้วนเปี้ยนนะคะวุ่นวายกันไปหมดเลยล่ะ
งานงอกแน่ๆเลย
เดี๋ยวมันจะโดนเราตีนะเพราะว่าเราอาจจะนิ้วลั่นได้แบบกำลังทุบของเนี่ยแล้วมันก็มาเดินกั้นเราอะ
แล้วถ้ามันตายนี่เลิกเล่นเลยนะ
อ๋อถ้ามันตายนะมันก็ไม่สปาวอ่ะพี่เคน
ไม่มีทำพันเลยเนี่ย
<laughs> เราทำรั้วคอกหินไว้ดีกว่าเนาะประหยัดไม้นะคะเอาล่ะให้เจ้าวัวกับเจ้าไก่น้อยเนี่ยเข้าไปอยู่ในนี้ก่อนนะ
มาเร็วมาโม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 มาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็ว
เอ้ยไก่มันจะไม่กินหนอนเขาใช่ปะ
เฮ้ยไม่กินหรอกไก่ของเรามันกินซีดเขาเป็นเพื่อนกัน
มันกินซีดใช่ไหม <laughs> เอ้ยถ้าเป็นไก่แถวบ้านเขามันกินหนอนนะ
<laughs> มานี่มาเร็วมาเร็วตามพี่เคนมาเร็ว
<laughs> เดี๋ยวเราจะล่อพวกมันให้เข้าคอกมาก่อนนะ
เฮ้ยมันดื้อไม่ยอมตามอ่ะ
มันมีชื่อด้วยนะพี่เคนแต่ว่าเขาปิดชื่อไว้เดี๋ยวเขาเปิดชื่อให้ดู
มาเร็วมาเร็วมาทางนี้มาทางนี้
เอาอะไรมาแล้ว
โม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 มาแล้วจะได้ไม่ไปกินหนอนนะ
อันนั้นน่ะหลงกลละ
อ่ะเปิดไปด้วยขอพี่เคนออกด้วยอย่าเพิ่งขังพี่เคนไว้
จ้าเดี๋ยวน้องวัวออกมา โอเคค่ะ เรามา craft ของกันต่อดีกว่าเนาะ โอเค แตกไม้เรียบร้อย มาทำ stick เพิ่มกันดีกว่านะคะ โอเค ได้ stick มาเพิ่มละ แล้วก็มาทำบันไดกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าจะได้ปีนเข้าปีนออกไม่ต้องเปิดประตูนะคะ นี่ แล้วก็จะปักไว้แถวนี้นี่ตรงข้างๆฝาผนัง
ไม่งั้นนะ เดี๋ยวน้องวัวบินออกมางานงอกเลยนะเนี่ย
นี่เข้าแล้วก็เดี๋ยวเรากระโดดออกกันเนาะ
นึกว่าไม่มีขาออกนะ <laughs>
แต่ต้องระวังนะ มันจะบินออกได้นะพวกเนี้ย เจ้าไก่มันชอบบินออก
โอเค โอเค ปลอดภัยแล้ว
โอเคค่ะ ไหนดูดิ อ๋อ เราได้เหล็กมาเพิ่มมาละ แล้วก็เดี๋ยวเราเผา diamond ต่อดีกว่านะคะ เม็ดนึงก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่ได้เลยเนาะ ว่างๆนะคะ ต้องมาฟาร์มนอกรอบกันแล้วแหละ เอาล่ะ ได้ diamond มา1เม็ดเก็บไว้ก่อนนะ
โอ้อย่างนี้หน่อยเรามีเกาะ diamond ก็ง่ายทีเดียวสิ
<laughs> แล้วก็มาเผา copper กันต่อดีกว่านะคะ
copper ไว้ทำอะไรเนาะแปลกจุง
ยังไม่รู้เลย ไม่เป็นไรพี่เคน เดี๋ยวเขาจะมีตำราให้เราต่อ
ต้องรอเพชรปลดล็อกเนาะ
โอเคได้ละ เดี๋ยวที่เหลือนะคะ ก็ปล่อยให้มันเผา copper ไปต่อเนาะ เอาล่ะ เจ้าวัวน้อยตัวนี้ชื่อว่าเดซี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ชื่อว่าคุกกี้นะคะ
อุ้ยชื่อน่ารักจุงอ้าวเกลือเลย
<laughs> โอ้ยดูดิเพื่อนเรามีชื่อด้วยนะพี่เคน
เนาะอุ้ยอย่างน่ารักเลยอ้อมดูดิหน้าตาโมเอะโมเอะ
<laughs> ตัวนี้มันเป็นตัวเมียชื่อเดซี่
<laughs>
<laughs> โอเค มันมีหนังสือหินมา1เล่มนะคะ เราจะลองใช้มันดูก็แล้วกันเนาะ
ฮะของพี่เคนไม่มีอ่ะ
เขาบอกว่ามันสามารถ warp ไปห้องสมุดได้อ่ะ
อ้าวอาติอ้อมไปไหนแล้ว
อ๋อ มัน warp ไปห้องสมุดได้พี่เคน
อยากไปด้วยอ่ะ
<laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นที่ไว้สำหรับเก็บคู่มือนะคะ นี่คู่มือเต็มไปหมดเลย
ฮะเผื่อของทำหายเหรอ
ใช่ เปิดของทำหายแล้วก็ warp กลับได้นะ เขาก็จะมีของสำรองให้เรา warp กลับได้อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังสือให้เราเนี่ย warp กลับไปที่ถ้ำหินได้เหมือนเดิมเนาะ
เฮ้ยเอามาเผื่อพี่เคนด้วยนะอ้อมอยากไปบ้างอ่ะ
อ๋อ มันหยิบได้พี่เคนอย่างละเล่ม
อ้าวอาจีแล้วพี่เคนจะไปไงเนี่ย
อันน่าไปได้อยู่แล้วเดี๋ยวเขาเอาไปเผื่อ
โอ้ไม
แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าเนาะ
่
ข้างบนนะคะ อาจจะมีของอะไรดีๆก็ได้นะ ลองขึ้นไปสำรวจกันนะคะ
ฮะจะมีสมบัติหรือเปล่าเนี่ย diamond น่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะ เจอแล้วของดี
อะไรเหรอ
กระดูก <laughs> เอามาปลูกต้นไม้กับแบบว่าพวกบีดได้ไงพี่เคน
ก็ยังดีนะของกำลังจะหมดแล้วอ่ะ
ใช่ แล้วก็มีใยแมงมุมด้วยนะ
แล้วก็ netherite
เฮ้ย มันจะมีหรอ ไม่มีหรอก <laughs> มันมีของพื้นฐานให้เราแค่นั้นแหละ
อาจี โอ้ไม่
โอเคพี่เคนได้ของครบแล้วเดี๋ยวเขากลับไปหานะ เราจะต้อง warp ตรงนี้ใช่เปล่าอ่ะ อ๋อนี่ไงที่กลับไปของเรา ไปกลับมายังยุคหินแล้ว
อาจีกลับมาทำไมเนี่ย <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้พี่เคนหายใจเอาออกซิเจนเป็นคนเดียวก็ดีเนี่ยเอามาแย่งอากาศหายใจทำไมเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเขาบอกว่าไม่ว่างหายใจอยู่ โอเคพี่เคนเขากลับมาจากห้องสมุดแล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราก็ขอเวลาไปฟาร์มของกันต่อดีกว่านะ เอาละค่ะ เราก็เอาชีวิตรอดในโลกหิน stoneblock ในตอนที่2ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ แล้วถ้าใครชอบ stoneblock แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย